เอาละ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟัง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมได้ทำนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทุกคนสามารถช่วยกันคอมเมนต์หรือว่าติชมเพื่อให้กำลังใจหรือว่านำไปพัฒนาต่อกันได้นะครับ ส่วนเรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้มีชื่อว่า In Time ล่าเวลาสุดนรกนะครับ เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ ครั้งหนึ่งยีนมนุษย์ได้ถูกแก้ไขทำให้หยุดแก่ชราเมื่ออายุตอน ยี่สิบห้า ปี และจะมีเวลาติดตัวมาเพียง หนึ่ง ปี จึงต้องหาเวลาเพิ่มเพื่อจะมีชีวิตต่อไป ซึ่งเวลาจะปรากฏอยู่ที่แขนทุกคนตั้งแต่เกิด และเวลานี้จะใช้แทนค่าเงินในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ซึ่งสามารถส่งผ่านโดยการใช้เครื่องเก็บ หรือการสัมผัสจากหน้าแขนโดยตรง ซึ่งถ้าเวลาหมดก็หมายถึงหมดชีวิตไปด้วยนั่นเอง เริ่มเรื่องมาที่วิลซารัสเด็กหนุ่มบ้านจนแสนธรรมดาอาศัยอยู่กับคุณแม่สองคน และวันนี้นั่นเองเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุครบ ห้าสิบ ปีของคุณแม่ และตอนก่อนออกไปวิลก็ได้นัดกับคุณแม่เพื่อจะฉลองวันเกิดกันหลังจากเลิกงานวันนี้ และพระเอกทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิตแห่งหนึ่ง และหลังจากเลิกงานวิลก็ไปตามหาเพื่อนที่บาร์แห่งหนึ่ง และเมื่อตอนไปถึงเพื่อนก็ชี้เห็นว่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ซึ่งมีเวลาเป็นร้อยปี และได้เลี้ยงเหล้าทุกคนที่อยู่ในบาร์แห่งนี้ทั้งคืน เมื่อพระเอกเห็นดังนั้นจึงเข้าไปตักเตือนให้ออกไปจากที่นี่ ซึ่งการพกเวลามากขนาดนี้ในที่แห่งนี้มันจะทำให้เกิดอันตรายได้ หลังจากพูดเสร็จก็มีแก๊งอันธพาลท้องถิ่นเข้ามาเพื่อหวังจะชิงเวลาไป พระเอกจึงใช้จังหวะทีเผลอและพาตัวเขาหนีออกมาจากที่นั่น มาอาศัยอยู่ที่ตึกร้างแห่งหนึ่งทั้งคืน ซึ่งระหว่างนั้นก็ได้พูดคุยกันในหลายๆเรื่อง ทำให้ถูกใจพระเอกจึงยกเวลาให้พระเอกไปทั้งหมด และด้วยตัวเขาอยู่มาเป็นเวลานานเขาจึงไม่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว เมื่อวิวตื่นมาจึงรีบไปห้ามแต่ก็สายเกินไป วิวจึงรีบหนีออกมาจากที่นั่น วิวจึงได้กลับไปบอกลาเพื่อนว่าจะไปอยู่เขตที่ดีกว่านี้พร้อมกับมอบเวลาให้จำนวนสิบปี และคืนเดียวกันนั่นเอง พระเอกของเราได้ไปรอแม่ที่ป้ายรถเมล์แต่ก็ไม่พบ เนื่องจากมีการปรับราคาขึ้นของค่าโดยสารจึงไม่มีเวลาพอที่จะจ่าย วิวรู้สึกไม่ดีจึงรีบวิ่งตามทางไปหาแม่ หลังจากวิ่งมานานวิวก็ได้พบกับแม่ แต่ก็สายเกินไปแล้ว เวลาของคุณแม่หมดลง และเสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาของวิวนั่นเอง ภาพตัดมาที่ Timekeeper หรือว่าตำรวจนั่นเอง ซึ่ง Timekeeper สันนิษฐานว่าคดีนี้เป็นการปล้นชิงทรัพย์ จึงตัดสินใจออกตามล่าพระเอก ซึ่งเวลาเดียวกันนั่นเอง พระเอกตัดสินใจออกจากเขตที่อยู่ และมุ่งไปในเขตที่ดีกว่านี้ ซึ่งแต่ละเขตการผ่านต้องใช้ค่าผ่านทางเป็นจำนวนมาก ซึ่งตามปกติเป็นไปได้ยากมากที่จะย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในเขตที่ดีกว่าเดิม แล้วพระเอกก็ได้บอกเป้าหมายที่ออกมาจากเขต เพราะต้องการเปลี่ยนแปลงความไม่เท่าเทียมในสังคมนั่นเอง และวิวก็ได้มาถึงนิวกรีนิช เขตสำหรับคนที่มีเงินมากพอจนไม่ต้องนึกถึงว่าเวลาจะหมดลงตอนไหน ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่จึงใช้ชีวิตแบบ slow life และด้วยความเคยชินของวิวจากการใช้ชีวิตในเขตที่เร่งรีบ ทำให้การกระทำของวิวนั้นเผลอไปสะดุดตาเข้ากับคนคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็คือนางเอกนั่นเอง เธอมีชื่อว่าซีเวียไวท์ หลังจากนั้นวิลได้มีโอกาสไปร่วมโต๊ะเล่นการพนันกับเศรษฐีคนหนึ่ง และด้วยการเล่นที่บ้าระห่ำทำให้ทุกคนอึ้งทึ่งแดกกันไปหมด ซึ่งทำให้ถูกใจเศรษฐีท่านนี้มาก ประจวบเหมาะกับที่บ้านมีงานเลี้ยงพอดีจึงได้ชวนวิลไปด้วยพร้อมกับแนะนำลูกสาวให้รู้จัก หลังจากนั้นวิลได้ไปซื้อรถและมุ่งหน้าไปที่งานเลี้ยง และหลังจากไปถึงฟิลิปไวท์ได้แนะนำครอบครัวให้ได้รู้จัก และด้วยความสนใจในตัววิล เซอร์เวียจึงชวนวิลไปเต้นรำด้วยกัน และพูดคุยเพื่อทำความรู้จัก และเมื่อได้ทราบว่าหลังบ้านของเซอร์เวียเป็นชายหาด วิลจึงพาเซอร์เวียออกมาทันที และชวนกันเล่นน้ำ และยิ่งทำให้เซอร์เวียอึ้งในตัวพระเอกมากขึ้นไปอีก สุดท้ายเซอร์เวียก็คล้อยตามจึงโดดไปเล่นน้ำกับพระเอก แต่ก็เล่นได้ไม่นานมีคนมาตามจึงต้องกลับเข้าไปภายในงานเลี้ยง พอกลับไปถึง Timekeeper ก็ปรากฏตัวพร้อมคุมตัววิลขึ้นไปสอบสวน ซึ่งแน่นอนไม่มีใครยอมเชื่อว่าจะมีคนคนหนึ่งยกเวลา หนึ่งร้อย ปีให้อีกคนหนึ่งฟรีๆได้ วิลอาศัยจังหวะตอนเผลอจับตัวนางเอกแล้วหนีออกมาจากบ้านด้วยกัน ระหว่างหลบหนีมาถึงเขต สิบสอง รถได้เหยียบเข้ากับกับดักทำให้รถพลิกคว่ำลงข้างทาง เนื่องจากพระเอกโดนยึดเวลาไปหมดแล้ว นางเอกจึงโดนปล้นเวลาไปและเหลือไว้เพียงแค่ สามสิบ นาที พระเอกจึงมุ่งไปบ้านเพื่อนที่เคยแบ่งเวลาให้เพื่อจะขอเวลาในการประทังชีวิต จึงทำให้รู้ว่าเพื่อนของเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว จากการใช้เงินที่ได้มาไปกินเหล้าจนตาย วิลจึงตัดสินใจโทรไปเพื่อเรียกค่าไถ่จากพ่อของเซอร์เวีย แต่แล้วพ่อของเซอร์เวียไม่ยอมให้ค่าไถ่จึงทำให้เกิดความผิดหวังในใจของเซอร์เวีย และวิลตัดสินใจที่จะปล่อยเซอร์เวียกลับไป หลังจากเซอร์เวียได้โทรศัพท์ไม่นาน Timekeeper ก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมที่จะยิงพระเอก ด้วยความตกใจเซอร์เวียจึงเผลอยิงเจ้าหน้าที่โดยไม่ได้ตั้งใจ และด้วยความผิดหวังของเซอร์เวียจึงตัดสินใจที่จะไม่กลับเข้าบ้านตัวเอง และเลือกที่จะหนีตามออกมากับวิล และหลังจากนั้นก็แสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการดึงโทรศัพท์ออกเพื่อไม่ให้ขอความช่วยเหลือ หรือไม่ว่าจะเป็นคำด่าต่างๆนานาในระหว่างทางที่ Timekeeper เดินออกมาจากเขต หลังจากเซอร์เวียตัดสินใจที่จะมาอยู่กับวิล วิลจึงสอนการเอาตัวรอดในโลกภายนอกที่เซอร์เวียไม่เคยเจอมาก่อน ทำให้เธอประทับใจพระเอกยิ่งขึ้นไปอีก และวิลได้เล่าถึงความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงความไม่เท่าเทียมในสังคมให้เซอร์เวียฟัง และเซอร์เวียเห็นด้วยกับวิล จึงได้แนะนำสถานที่ที่จะมีเวลาเก็บไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็คือบริษัทเงินกู้ในเครือข่ายของพ่อเธอนั่นเอง ทั้งสองไม่ต้องการให้เวลาไปอยู่ที่ที่ใครคนหนึ่งเป็นจำนวนมาก จึงตัดสินใจออกปล้นและแจกจ่ายเวลาให้ทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นวิลและเซอร์เวียได้ทำการปล้นหลายต่อหลายครั้ง ทำให้เริ่มเป็นที่จับตามองอย่างมาก และคืนเดียวกันนั้นเอง ระหว่างที่วิลและเซอร์เวียนั่งคุยกันอยู่ในห้องพัก Timekeeper ได้ตามสืบจนรู้ที่อยู่ของทั้งสอง ทำให้ทั้งสองต้องวิ่งหนีออกมาทางหน้าต่าง และต้องย้ายไปอยู่ในที่อยู่ใหม่ และเวลาเดียวกันนั่นเอง แก๊งผู้มีอิทธิพลต้องการตามล่าตัววิวเนื่องจากเวลาที่วิวเอามาแจกจ่ายทำให้เขารู้สึกอาจจะต้องสูญเสียอำนาจ และเมื่อเจอตัวจึงท้าวิวแข่งขันชิงเวลา สุดท้ายวิวได้ใช้เทคนิคที่พ่อเคยสอนไว้เอาชนะมาได้ แล้วใช้ปืนที่ซ่อนไว้กำจัดคนที่เหลือ แล้วก็หลบหนีออกไป หลังจากนั้นวิวได้ทราบถึงการขึ้นราคาของดอกเบี้ยเงินกู้ หลังจากนั้นวิวจึงมีความคิดที่จะยอมแพ้เนื่องจากไม่ว่าจะปล้นมามากแค่ไหน พวกเขาเพียงแค่ขึ้นดอกเบี้ย เวลาที่ชิงมาก็จะสูญเปล่า เซอร์เวียจึงเสนอให้ไปชิงเวลาที่มากพอที่จะแจกจ่ายให้ทุกคนได้จนไม่ต้องกลัวว่าจะจ่ายค่าครองชีพไม่ไหว ซึ่งก็คือพ่อของเธอนั่นเอง หลังจากกลับมาวิวจึงรีบนำไปแจกจ่ายให้ทุกคนภายในชุมชน ซึ่ง Timekeeper ก็ตามมาติดๆ ซึ่งในตอนนั้นเองชุมชนเริ่มได้แจกจ่ายเวลาทำให้เกิดการชุลมุน พระเอกจึงรีบหนีออกมาในจังหวะนั้น แต่แล้ว Timekeeper ก็ได้ขับรถมาดักหน้าวิวและเซอร์เวีย และก่อนที่จะได้ลั่นไกเวลาของ Timekeeper ก็หมดลงเนื่องจากใช้เวลาเป็นวันต่อวันจึงเสียชีวิตลง วิวและเซอร์เวียเหลือเวลาเพียงไม่กี่นาที จึงตัดสินใจว่าใครจะเอาเวลาของอีกคนไป แล้วกลับเข้าไปในชุมชนเพื่อจะเอาเวลา แต่แล้ววิวก็นึกขึ้นได้ว่าที่ Timekeeper เสียชีวิตลงเนื่องจากยังไม่ได้รับเวลาของวันนี้ วิวจึงรีบวิ่งไปที่รถของ Timekeeper แล้วรับเวลามา ซึ่งจะเป็นภาพเหตุการณ์เดียวกันเหมือนกับตอนที่วิ่งไปหาแม่ของวิว แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เขาสามารถช่วยชีวิตของคนที่เขารักไว้ได้ และภาพก็ตัดมาที่เหตุการณ์ของผู้คนจากเขตชนบทที่พากันหลั่งไหลเข้าไปภายในเมือง และได้พูดถึงการเตรียมรับมือของสังคมที่จะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะดีหรือร้าย สุดท้ายแล้วภาพตัดมาที่วิวและเซอร์เวียที่กำลังจะไปปล้นธนาคารที่ใหญ่ที่สุด ทำให้เห็นถึงความไม่ยอมแพ้ที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมต่อไปนั่นเอง เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้รับฟังกันแล้ว ขอย้ำอีกทีนะครับ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็สามารถติชมกันได้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณมากครับ